สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่นาวิวเขา ทำเลใกล้ถนนหลวงเส้น 107 เชียงใหม่แม่ริมนะคะ ใกล้มอราชภัฏเชียงใหม่สาขาแม่ริมค่ะ แปลงนี้ห่างจากถนนหลวงเข้ามาเพียง 150 เมตรนะคะ มี 2 แปลงค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่แล้วก็ 5 ไร่ สามารถแยกซื้อได้นะคะ เป็นแปลงติดกัน ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึง ติดลำเหมืองนะคะ อันนี้เป็นภาพถ่ายปัจจุบันค่ะ เป็นที่นานะคะ แล้วก็วิวเขาไกลๆ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ไม่เปี่ยว เหมาะสำหรับทำสวน ทำบ้านสวน ทำฟาร์มสเตย์ หรือทำคาเฟ่ก็ได้นะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 20 กิโลค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 30 กิโลนะคะ